ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญฟรี ทดลองเครื่องช่วยฟังฟรี แนะนำเครื่องช่วยฟังเฉพาะบุคคล ร้านเครื่องช่วยฟัง Good Price เปิดให้บริการนานกว่า แปด ปี ช่วยแก้ปัญหาหูตึงมากกว่า หนึ่งแสน ครัวเรือน มีเครื่องช่วยฟังให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ รุ่น ใส่ได้ทุกเพศ ใช้ดีทุกวัย หูตึงแค่ไหนก็กลับมาได้ยินชัด
มีปัญหาการได้ยิน แวะมาที่ Good Price นะคะ
เครื่องช่วยฟังทุกรุ่นได้รับมาตรฐานการรับรองจากอย.มีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษาและคอยแนะนำฟรี เปิดให้บริการทดลองใช้เครื่องช่วยฟังฟรี ผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด หก เดือน